สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ ไม่ต้องงงนะครับอันนี้มันคือเครื่องอะไร <laughs> มันเป็นเครื่องเขย่า Digivice ครับ เครื่องเขย่า Digivice DIY อันนี้ก็คือ โช้คนะ โช้คของรถบังคับครับ WPL เหลือเยอะเลย ก็เลยเอามา modify ด้วย DIY พวกนี้ก็เป็นไม้ติมครับเอามาแปะแปะติดกาว นี่ก็เป็น มอเตอร์สั่นของ จอยเพทูนะ พอดีว่ามีเยอะครับ ของทงของเทียมหรือ แม่งกระจายหมดอะ เอามอเตอร์สั่นมา เดี๋ยวจะออเดิร์ฟให้ดูครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดนะ เป็นบอร์ดมอเตอร์ บอร์ดคุมความเร็วมอเตอร์ ใช้ไฟได้ มีบอกก็ว่าเนี่ย ผมก็ลืมละ12 โวลต์น่ะ ใช้ได้อยู่ ผมจำไม่ได้แล้วมันได้กี่โวลต์ก็ไม่รู้ แต่มอเตอร์เนี้ยมันใช้ไม่ถึง 12 หรอก ประมาณ 3 โวลต์ 4 โวลต์มันก็หมุนแล้ว เห็นไหม สายไม่ดี นี่สั่นแรงด้วย นะครับสั่นเลยไหม แก้ขัดครับ เอาไว้นับ9 Digivice นี่เดี๋ยวจะให้ดู ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ครับตอนนี้มันนิ่งอยู่นะ Digivice ไม่เดินนะครับ วาง เดี๋ยวจะยกกล้องไป นี่นะเดินแล้ว อันนี้เครื่อง DIY นะครับ ใช้มอเตอร์สั่นจากจอย Play2 แต่ผมสั่งตัว นับ9มาแล้ว มันจะเหมือนไกวเปอ่ะ มันจะ ไปแบบเนี้ยประมาณเนี้ย ค่อยๆโยนไปโยนมา อันนี้มันสะเทือนใช้แรงสะเทือนเอา ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เพราะว่า Digivice เนี่ย โยกเบาๆก้าวมันก็เดินละ เจอแล้วไอ้นี่ดิจิมอนผี เดี๋ยวผมจัดการมันก่อน นี่ จัดการไอ้ผีก่อน ไอ้ตัวนี้ยังล่างสองดิ เป็นไอ้ตัวน้อยๆ น่าจะล่างสองมั้ง เรียบร้อยครับชนะ เดี๋ยวเขย่าต่อ อันนี้กี่วินแล้ววะเนี่ย โอ้โหเพิ่งจะ4วินเอง อีกยาวเลย เขย่าต่อ ใส่ปุ๊บมันก็เดินปั๊บ นี่ครับเครื่อง DIY นี่เราก็นั่งรอไปครับ ไม่ต้องเมื่อยมือ ถ้าใครเป็นสายรถบังคับนะครับ สายที่ชอบเล่นรถบังคับอยู่แล้วเนี่ย รถ WPL นะหรือตัวอื่นก็ได้ ที่มันมีโช้คเหลือแบบเนี้ยก็ทำแบบผมก็ได้ครับ เนี่ยสั่งชุดคุมมอเตอร์มา1ตัว แล้วก็มีอะแดปเตอร์เอาไฟเข้าหรือไม่ก็ใช้แบตก็ได้ครับแบตเสียบ อย่างเงี้ยทำปลั๊กแบบนี้ไว้ ก็ทำเครื่องสั่นดิจิมอนได้เหมือนกัน digivice ดิจิมอนได้เหมือนกัน อันนี้ผมยึดน็อตไว้นะเนี่ย ยึดน็อตอันนี้พลาสติกพลาสติกนี่มันก็หนีบมอเตอร์อยู่ พลาสติกนี่มันจะเป็น ไอตัวที่ยึดผนังอะ แล้วมันจะเป็นขาคีบแบบเนี้ย เป็นขาคีบแบบนี้ เอาไว้จับพวกท่อแป๊บอะครับ ข้างหลังนี่มันจะยึดติดกับผนังไว้ โอ้แล้วดูนี่แม่งเขย่าอย่างนานเลยเนี่ย ยังไม่เจอตัวอะไรเลย เจอแล้วครับ ตัวอะไรวะเนี่ย นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับ มันเหมือนหมา ผมก็ ดูไม่ค่อยออก ดิจิมอนนี่ ดูไม่ค่อยรู้เรื่องเลยครับ จำไม่ได้ มันมีหลายตัว <laughs> มันเหมือนหมาหรือกระต่ายวะ ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะให้ดูเครื่องเขย่าใกล้ๆแล้วกัน เผื่อใครสนใจนะ นี่ครับ เครื่องเขย่าใกล้ๆ <laughs> โช้ค WPL ครับ แดงๆเนี่ย นี่ก็เป็นแท่นไม้ติมวาง อันนี้เจาะคานใส่กับโช้ค ข้างล่างก็เป็นฐาน อันนี้เป็นหัวน็อตนะเนี่ย นะครับ ขันที่แกนโช้คมันจะเป็นเกลียว เจาะไม้แล้วก็ขันน็อตยึดเข้ามา ผมยึดด้วยกาวร้อนนะครับ พวกไม้ติมเนี่ย อันนี้สายไฟก็เป็นสายจอยมันนะเนี่ย สายจอยมัดรวมกัน ชุดละ3เส้น ต่อเข้ามอเตอร์ ตัวคุม speed มัน ทำมาละเอียดดีครับ เปิดช้าๆได้ ช้าๆมันก็จะเขย่าแบบ หน่วงๆ แต่มันก็เบาไปมันก็ไม่เดินนะ ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไป ไปละ เครื่องเขย่าครับ